โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมตอนนี้เราจะมาดูการต่อสู้ระหว่างมังกรสองตัวนะครับมังกรตะวันตกและมังกรตะวันออกนะครับผม จะมีมังกรไวเบิร์นและก็มังกรจีนของเรานะครับโอเคครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์คนละหนึ่งติ๊กนะครับถ้าพร้อมแล้วทุกคนเราไปดูกันเลย ดี ซี Shop มีไก่แมปฟิชเริ่มต้น สองสิบเก้า บาทไก่เงินไก่เบ็ดต่างๆเบ็ดซิสซี่นี่ก็มีรับกด game pass ราคาถูกรับเติม Robux แท้โปรโมชั่นอีกเพียบ ร้านจดทะเบียนการค้าเรียบร้อยแล้วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแจกโค้ดด้วยนะเข้าลิงก์ใต้คลิปเลย เอาล่ะตอนนี้การแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมสำหรับมังกรตะวันตกนะครับ ก็ปล่อย skill ไปนะครับปั่นโค้งๆใส่นะครับปล่อย beam ใส่ทางมังกรจีนตอนนี้ทำอะไรครับทำอะไร skill ปล่อย skill วงกว้างครับระเบิดรอบข้างหมดเลยครับแต่ไม่มีระเบิดแบบใกล้ๆตัวเลยนะ เอ้ยตีโดนไหมเนี่ยไปครับม้วนม้วนใส่ครับม้วนอือมังกรตะวันออกทำไงครับบินหนีครับบินหนีเข้าไปใหม่ครับตั้งหลักเขาเรียกว่าตั้งหลักปั่นกรงเล็บใส่นี่มังกรจีนมังกรจีนปั่นโค้งๆใส่ครับปั่นโค้งๆโอ้โห skill มีแต่ skill ตี เอ โอ อี นะครับเนี่ยเป็น skill ตีแบบวงกว้างมากเอาพ่นไฟครับพ่นไฟ ยิง beam ใส่โอ้โหมุมนี้สุดจัดโอ้โหปั่นโค้งๆอีกแล้วไป กด skill มั่วเลยตอนนี้มังกรจีนโดนกรงเล็บไวเวิร์นไปโอ้ปั่นโค้งๆใส่กันครับตอนนี้มาปั่นโค้งๆนี่ไม่ใช่เกมฟุตบอลนะนี่เกมเกม Roblox เกม Roblox เกมต่อสู้นะครับโมเดลมาสวยมากครับตอนนี้โมเดลสวยมากทุกคนครับตอนนี้เหมือนเหมือนมังกรจีนจะค้างแล้วครับโอ้ยพ่นไฟใส่ตากล้องเอาพ่นไฟใส่ตากล้องครับ โอ้โหสงสัยตากล้องพูดมากเกินไปโอเคไหนไวเบิร์นไวเบิร์นบินบินโฉบกันครับบินโฉบ บินโฉบแล้วไงต่อยิง beam ครับยิง beam โดนด้วยนะโอ้โหมังกรจีนตอนนี้ปล่อย skill ไปแต่ไม่โดนนะครับไม่โดนอะไรเลยนะครับ อือเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับไวเบิร์นปั่นกรงเล็บโค้งๆใส่ทีเดียวหายเลย ฝ่ายที่ชนะคือมังกรตะวันตกนะครับผมจะเป็นมังกรไวเบิร์นตัวนี้ไม่แน่ใจว่าตัว skill อะไรต่างๆเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนทางมังกรไวเบิร์นจะได้เปรียบกว่ามังกรจีนนะครับ โอเคเราไปต่อกันที่ยกสองนะครับยกสองเราจะลุยกันแบบไหนจะชนะไหมมังกรจีน แกจะชนะบ้างไหม เรามาดูกันครับแล้วตอนนี้ก็เริ่มกันแล้วนะครับเริ่มกันต่อเลยนะครับมังกรไวเวิร์นครับปล่อย skill ใส่ครับมังกรจีนนะครับปล่อย skill เอ โอ อี แต่ไม่โดนเลยครับอ่าตอนนี้โดนแล้วครับโดนแล้วยิงเข้าไปครับยิงเข้าไปตอนนี้มองไม่เห็นมังกรไวเวิร์นเลยครับมังกรไวเวิร์นโอ้โหแอบแอบอยู่ข้างล่างครับแอบข้างล่างอยู่เหนือกว่าเสมอครับมังกรจีนมังกรจีนบอกฉันอยู่ข้างบนฉันมีสิทธิ์ชนะเว้ยฉันมองเห็นทุกอย่างโอ้โหตอนนี้ไวเวิร์นอยู่ไหนไวเวิร์นอยู่ไหนหาไม่เจอครับโอ้โหกำลังข่วนกันอยู่ตอนนี้ปั่นโค้งๆใส่กันนะปั่นโค้งๆปั่นโค้งๆไม่มีใครรอ cooldown skill อยู่นี่อื้อหือ skill beam โดนขนาดนี้ต้องตายแล้วแหละต้องตายแล้วไวเวิร์นรอบนี้มังกรจีนไม่ยอมเลยครับมังกรจีนไม่ยอมบินขึ้นสูงอีกขึ้นสูงอีกนะครับวิวิกระแทกลงมา ปั่นโค้งๆแล้วกระแทกลงมาครับโอ้โหไวเวิร์นยิง beam ใส่เรื่อยๆครับไวเวิร์นรู้สึกเหมือนไวเวิร์นจะ combo ดีกว่านะครับเขาเวิร์นอาจจะชำนาญมากกว่าตอนนี้ตอนนี้แล้วไงมองไม่เห็นอะไรเลยเอฟเฟกต์เยอะเกินเอฟเฟกต์เยอะเกิน เรามารอลุ้นรอลุ้นอย่างเดียวครับแม่งเอ้ยไปแล้วไปแล้วตบกันเรียบร้อยครับผมไวเบิร์นชนะอีกรอบโอ้โหคนนี้เขาแบบ combo เก่งเกินบางทีแหม่ มังกรจีนสู้ไม่ได้เลยครับตอนนี้ ไหนดูตัวนี้ดูตัวปั้งนี่ผู้ชนะของเราครับยกที่สอง แหม่ เก่งเหลือเกินครับ combo โอเคครับเรามาต่อกันยกที่สามนะครับตอนนี้มังกรจีนได้แปลงร่างขึ้นมาแล้วครับ ถ้าแปลงร่างโคตรเท่เลยครับตอนนี้จัดไปครับแล้วก็มังกรไวเบิร์นครับแปลงร่างส่วนครับแปลงร่างส่วนพร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการรอพร้อมจะตบกันหรือเปล่าเล็บเธอกับเล็บฉันมันคนละยาวกันเฮ้ยมันคนละชั้นกันนะแหมเล็บฉันยาวกว่าเล็บเธอสั้นกว่าฉันชนะอยู่แล้วปาดเข้าไปครับปึ้ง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 เลยโอ้โหตอนนี้บินส่วนครับบินโฉบกันหากันไม่เจอแล้วตอนนี้โอ้ไวเบิร์นได้เปรียบอ่ะไวเบิร์นอยู่ข้างหลังมังกรจีนนะครับมังกรจีนกำลังปั่นโค้งๆใส่ปั่นโค้งๆแหมไวเบิร์นตั้งหลักครับตั้งหลักเขาเน้นตีถอยตีถอยครับตีถอยเพื่อตั้งหลักนะแล้วก็ยิงไกลแล้วค่อยเข้าไปตะปบนะครับมันตะปบมันจะปบมันจะตบเธอมันจะล่วงครับมันจะล่วงแล้วตอนนี้มังกรจีนปั่นใส่ครับปั่นโค้งๆปั่นโค้งๆหมุนหมุนอย่างเดียวอือหือโอ้ skill เอ โอ อี ครับ skill skill โคตรใหญ่เลยครับ แหมโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกแต่ไม่ตายสักทีนะครับมังกรไวเบิร์นอือหือเขาปั่นโค้งๆแต่ไม่โดนอีกแล้วครับรู้สึกเหมือนมังกรจีนจะว่าวบ่อยนะครับมังกรจีนว่าวบ่อยไปแล้วเราแล้วก็มังกรไวเบิร์นครับ skill เขาพลิ้วกว่าครับตอนนี้เขาพลิ้วกว่าแล้วไงครับมีคนตายเต็มหน้าเลยแม่ง ปั่นโค้งๆใส่กันนะเผาเผาโอ้ยเผาโคตรสุดอือ โอ้ปาดกรงเล็บกรงเล็บมหากาฬครับ เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้วได้ผู้ชนะแล้วนะครับตอนนี้หันตูดใส่ด้วยแหมไวเบิร์นชนะไปนะครับไวเบิร์น ไวเบิร์นของเราก็ยังพลิ้วกว่านะครับตัวมังกรจีนเนี่ยจะแบบแหม ทรงเหมือนจะพลิ้วกว่านะหนูแปลงร่างใส่เลยนี่ ได้ผู้ชนะแล้วนะครับผมจะเป็นมังกรไวเบิร์นยกที่สาม เรียบร้อยครับผมทุกคนสำหรับสามยกนี้ที่เราได้มาสู้ที่เราได้ทดลองมาสู้กันนะครับ จะเป็นตัวของมังกรตะวันออกและตะวันตกนะครับสองคู่นี้ทุกคนคิดว่ายังไงกับการต่อสู้อันนี้มันไหมอ่าฮะ สำหรับใครแบบคิดว่าตัวไหนเก่งกว่าต้อง combo ยังไงนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้นะอ่าฮะ ตอนนี้เท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับถ้าวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ย ตัวของอ่าไวเวิร์นเนี่ยจะมี skill ที่ตีตีแล้วพุ่งนะครับเยอะกว่านะครับแต่ว่า ตัวของ อ่ามังกรจีนเนี่ยต้องเล็งให้มันดีก่อนนะครับแต่ว่าตัวของไวเวิร์นเนี่ยมันพลิ้วกว่าครับอยู่ที่คนคนใช้ด้วยนะ คนใช้ก็ต้องพลิ้วนะครับถ้าคนใช้ไม่พลิ้วก็เท่ากับขี้นะครับก็เละเป็นขี้ได้เหมือนกันอ่าฮะ skill แต่ละ skill ของตัวมังกรจีนเนี่ยจะ ค่อนข้างใหญ่นะครับ จะมี skill หนึ่งที่ใหญ่มากก็จะเป็น skill C ใช่ไหม skill C นะจะเป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี กว้างๆเลยนะครับ แต่ว่า damage ก็จะอาจจะเบากว่าเพื่อนนะครับ เพราะว่ามันโอกาสโดนเยอะนะครับ แต่ skill อื่นคือความแม่นยำต้องสูงครับ มันถึงจะแรงนะอ่าฮะ อย่างเช่นยิงบงยิง beam เนี่ยครับ แต่ว่าตัวของ wyvern เนี่ยตัวด้วยแล้วว่าระยะตัวมันกว้างนะครับ แล้วก็คอมันสั้นอ่ะมันไม่ได้ยาวนะครับ ดูดิตัวตัวมันแบบมันติดปีกอ่ะมันไม่ได้แบบบินแบบลอยได้นะครับ ก็จะชิวๆเลยตัวนี้บินพลิ้วๆนะครับ skill พุ่งเยอะเออยิง beam ก็มีนะครับ แรงๆทั้งนั้น ก็คือถ้าใช้คล่องคือพลิ้วครับตบตบได้ทุกแผนตบได้ทุกอย่างครับ เออตัวแม่งโหดสัตว์เลย อุ้ยขอโทษครับคำหยาบ ตัวโหดมากครับผมตัวนี้ อ่าสำหรับใครที่คิดว่าตัวตะวันออกนะครับ เก่งกว่าตัวตะวันตกนะครับ ผมจะเรียกว่าไงดี ผมเรียกว่ามังกรมังกรเจ๊กแล้วกัน <laughs> มังกรเจ๊กกับมังกรยุโรปนะครับเป็นมังกร wyvern นะ ถ้าฝั่งยุโรปก็จะแบบมังกร wyvern เขาเรียกอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะต้องตัดสินใจกันใหม่นะครับ เพราะผมตอนนี้ก็ใช้เป็นมังกรจีนอยู่นะ อาจจะต้องเปลี่ยนละ ต้องได้ใช้เป็นมังกร wyvern ละ แม่เห็นเขา combo โหดเหลือเกิน เฮ้ย skill แบบโคตรโหด เอาต้องไปฝึก combo กันแล้วแหละ ขนาดนี้ อ่าฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่แบบคอนเทนต์หน้านะ ใครอยากรู้หรืออยากลองนะครับ ลองคอมเมนต์ขึ้นมานะครับ ว่าอยากอยากให้ผลนี้ตีกับผลนี้นะครับเนี่ยอยากให้มังกรสองตัวตีกับมังกรอีกสองตัวอะไรอย่างงี้ปะเออ ก็มาบอกกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ อ่า ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมจนจบนะ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน bye bye